ตอนรับเข้าสู่ช่วงนี้คุณผู้ชม Don't Miss กับผมเทอรี่นั่นเองนะครับเหมือนเดิมคุณผู้ชมช่วงนี้พิเศษแน่นอนสำหรับร้านอาหารที่คุณห้ามพลาดรวมไปถึงโปรโมชั่นดีๆที่คุณผู้ชมห้ามพลาดด้วยเช่นกันนะครับแต่ว่าวันนี้เป็นร้านอาหารร้านหนึ่งคุณผู้ชมที่อยู่แถวหลังสวนนะครับอยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยได้มาทำความรู้จักมากๆเลยเป็นอาหารเวียดนามคุณผู้ชมโดยปกติแล้วถ้านึกถึงหลังสวนเนี่ยนะฮะก็มีร้านอาหารเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวและทุกร้านคุณผู้ชมอร่อยอย่างเดียวไม่ได้ต้องเก๋ด้วยนะคุณผู้ชมวันนี้เลยอยากจะพาคุณผู้ชมมาที่ร้านทางลองนั่นเองนะครับเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปชมบรรยากาศของร้านก่อนว่ามันชิลขนาดไหนและเก๋ขนาดไหน ร้านทางลองนี้นะครับดูจากการตกแต่งของเขาแล้วเนี่ยออกไปทางโมเดิร์นทันสมัยในโทนสีดำทำให้ความรู้สึกเนี่ยดู exclusive คือเราเนี่ยรู้สึกเหมือนคนสำคัญมากเลยครับเห็นอย่างนี้เนี่ยที่นี่เขาเปิดบริการมานานกว่า 23 ปีแล้วนะครับมีทั้งอาหารเวียดนามแบบพื้นเมืองแท้ๆและอาหารแบบฟิวชั่นที่มีการผสมผสานอาหารเวียดนามกับอาหารฝรั่งเศสเข้าด้วยกันอันเป็นอิทธิพลที่มีมาหลายศตวรรษแล้วนะครับตั้งแต่ยุคที่อาณานิคมของประเทศฝรั่งเศสเนี่ยเข้ามาถึงเวียดนามซึ่งเมนูสูตรเด็ดประจำร้านที่ได้คิดค้นสูตรขึ้นมาเป็นพิเศษแบบนี้เนี่ยคุณผู้ชมก็ได้มีการปรับรสชาติให้เข้มข้นเน้นความกลมกล่อมเรียกได้ว่าถูกปากถูกใจทั้งคนไทยและชาวต่างชาติเลยทีเดียวครับเอาล่ะถึงเวลาแล้วที่เราจะมารีวิวอาหารของร้านนี้ทางลองกันนะครับต้องบอกว่าทุกเมนูคุณผู้ชมน่าสนใจมากๆเลยนะครับขออนุญาตเริ่มต้นแนะนำจากทางนี้ก่อนเลยที่คุณผู้ชมเห็นตรงนี้เนี่ยก็คือปลาทอดตะไคร้นั่นเองแต่ว่าโดยปกติทั่วๆไปถ้าคุณผู้ชมไปรับประทานร้านอาหารเวียดนามอื่นๆเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่ารูปแบบหรือชนิดของปลาเนี่ยอาจจะเปลี่ยนไปอาจจะไม่ใช่ปลาชนิดนี้นี่เป็นปลาตาเดียวคุณผู้ชมต่อมาคุณผู้ชมอันนี้ก็คือสลัดปูนิ่มนั่นเองนะครับซึ่งจริงๆแล้วรูปแบบวิธีการจัดวางอันนี้เราจะรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ค่อยเวียดนามเท่าไหร่แต่ก็อย่างที่บอกคุณผู้ชมว่าร้านนี้เองเนี่ยก็ถือว่ามีกลิ่นอายของยุค colonialism หรือว่ายุคล่าอาณานิคมมันยังมีกลิ่นอายของฝรั่งเศสนิดนึงหรือเปล่ามันก็เลยมีส่วนของสลัดแบบนี้เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับแต่ว่านี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลยทีเดียวถัดมาทางด้านนี้คุณผู้ชมอันนี้เป็น กุ้งย่างเส้นหมี่ส่วนนี้คุณผู้ชมซึ่งเชื่อว่าน่าจะหารับประทานได้ค่อนข้างยากเหมือนกันก็คือสุกี้เวียดนามนั่นเองความน่าสนใจคุณผู้ชมก็คือสิ่งที่มันกำลังเดือดปุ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 ดอยู่ณตอนนี้เป็นน้ำซุปแต่ว่าไม่ใช่น้ำซุปต้มกระดูกหมูธรรมดาคุณผู้ชมนี่เป็นน้ำมะพร้าวอ่อนครับและที่สำคัญวิธีการกินคุณผู้ชมเขาบอกว่าให้จุ่มก่อนแล้วก็มาดิฟลงในนี้พอสุกได้ที่ปุ๊บเนี่ยเขาก็มีผักกับแป้งห่อไว้ให้หลังจากนั้นก็จะมีเครื่องเหมือนเรากินแหนมเนืองอย่างเงี้ยฮะก็น่าสนใจไม่แพ้กันมาเริ่มต้นกันเลยขออนุญาตเริ่มต้นจากน้องปลาก่อนละกัน อร่อยเลย เข้ากันกับน้ำจิ้มมากเลยคุณผู้ชม ทอดมากำลังดีข้างนอกกรอบข้างในต้องยังนุ่มคุณผู้ชมปลาทอดแห้งๆเนี่ยบอกได้คำเดียวว่าไม่อร่อยนะครับคราวนี้ขออนุญาตลองกินกับ เส้นหมี่ด้วย เข้ากันได้ดีมากตัวเส้นหมี่เองเนี่ย ก็ไปขับความ อร่อยความลงตัวคุณผู้ชม มันเหมือนเวลาที่เรารับประทานข้าวกับปลาทอดนะฮะคาร์บเนี่ยบางทีมันไปผลักดันให้รสชาติของปลาเนี่ยนะฮะออกมาอร่อยมากๆต้องบอกว่าเข้ากันได้ดีมากๆคุณผู้ชมต่อมาเลยดีกว่าสลัดปูนิ่ม เวลาเราไปกินสลัดปูนิ่มผมเชื่อว่าหลายๆที่เวลาที่เราเจอเนี่ยเจอปูนิ่มตัวเล็กหรือว่าบางที่เอาปูนิ่มตัวเดียวมาโปะแต่ว่าตัวนี้ นี่ใหญ่ๆ4ชิ้นด้วยกัน มาลองชิมกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง เดาอยู่นานเลยคุณผู้ชมว่าเขาใช้น้ำสลัดอะไรเป็นน้ำสลัดแบบซีซ่านั่นเองคุณผู้ชมซึ่งต้องบอกว่ามันก็เข้ากันได้ดีนะครับสำหรับปูนิ่มเพราะจริงๆแล้วปูนิ่มสลัดปูนิ่มแต่ละร้านเนี่ยคุณผู้ชมแตกต่างกันออกไปบางคนก็ใช้น้ำสลัดแตกต่างกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นแบบ Italian dressing ก็ดีหรือว่าแบบอื่นๆก็ดีเดี๋ยวที่นี่เลือกใช้ซีซ่าซึ่งก็เข้ากันดีคุณผู้ชม ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูที่รับประทานแล้วทำให้เรารู้สึกเจริญอาหารคือกินเข้าไปคำแรกแล้วคุณผู้ชมอยากจะกินต่ออ่ะนี่คุณผู้ชมกุ้งตัวใหญ่มากเลยแต่เลือกน้ำจิ้มไม่ถูกเลยน้ำจิ้มก็มีอาจาดแล้วก็น้ำจิ้มถั่วนั่นเองรวมไปถึงผักที่ทุกจานสามารถกินร่วมกันได้อย่างที่บอกว่าเป็นอาหารเพื่อสุขภาพนะครับอ้าวผมขออนุญาตเริ่มต้นจากอาจาดก่อนลองคำแรก ความเปรี้ยว ของน้ำส้มที่อยู่ในอาจาดรวมไปถึงความหวานที่อยู่ในแครอท แล้วก็รสสัมผัสกรุบๆของกุ้ง มันเข้ากันได้ดีมากและที่สำคัญกุ้งเนี่ยคุณผู้ชม ย่างมากำลังดีคราวนี้ขออนุญาตชิมคำต่อมากับน้ำจิ้มถั่ว อันนี้ก็เป็นอีกรสชาติหนึ่งคุณผู้ชมมีความหวานมีความมันของถั่วแล้วก็มีรสเผ็ดของ พริกนิดหนึ่งที่อยู่ในน้ำจิ้มถั่วเนี่ยนะครับต้องบอกว่า2รสชาติแบบนี้เวลากินเข้าไปด้วยกันเนี่ยมันก็ให้รสชาติที่แตกต่างคุณผู้ชมแต่ต้องบอกว่าอร่อยทั้ง2รสชาติเลยยอดเยี่ยมมากๆมาถึงพระเอกละที่บอกว่าหารับประทานกันไม่ได้ง่ายๆนะครับนี่ก็คือสุกี้นั่นเองโอ้ไฟกำลังร้อนเลยครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเลยละกันชวแฮบเริ่มต้นจากปลาหมึกก่อนละกันนี่แบบนี้ เราก็จุ่มลงไปเหมือนชาบูชาบูความน่ารักของร้านนี้คุณผู้ชมเวลาผักแล้วก็แป้งเนี่ยเขาห่อเอาไว้ให้แล้วตรงด้านนี้นะฮะที่เป็นคำๆแบบนี้เลย ไม่เคยกินอะไรอย่างนี้มาก่อนเลยคุณผู้ชม ปกติที่เรารับประทานแหนมเนืองเนี่ย รสชาติมันก็จะไม่ใช่แบบนี้อันนี้เองด้วยตัวเครื่องที่มันแปลกแตกต่างไปรวมไปถึงการที่เราเอาเครื่องของเราที่ไม่ว่าจะเป็นกุ้งปลาหมึกเนื้อหรือหมูเนี่ยนะครับลงไปลวกในน้ำที่มันเป็นน้ำมะพร้าวอ่อนที่ปรุงรสมาแล้วแบบนี้เนี่ยรสชาติมันอร่อยมากแล้วก็ดูเบามากเลยคุณผู้ชม ยอดเยี่ยมจริงๆ รสชาติเนี่ย มันเป็นเอเชียเอเชีย มันยังคงมีกลิ่นของตะไคร้รสหวานของไก่ที่ลงไปอยู่ในน้ำมะพร้าวอ่อนที่มันเป็นน้ำลวกเนี่ยนะครับ แล้วก็รวมไปถึงเครื่องเคียงต่างๆที่ผมใส่ลงไปยอดเยี่ยมมากคุณผู้ชมสำหรับสุกี้เวียดนามอันนี้ต้องบอกเลยว่าถ้าใครมาที่นี่เนี่ยห้ามพลาดจานนี้โดยเด็ดขาดเลยเพราะว่าคงไปหารับประทานที่อื่นกันยากนะครับและที่สำคัญเลยรสชาติเนี่ยผมว่ายอดเยี่ยมมากเลยอะเชื่อว่าเวลาที่เราเห็นเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันก็เหมือนกับแหนมเนืองหรือว่า เหมือนอาหารเวียดนามทั่วๆไปแต่ว่าเวลาเรารับประทานเข้าไปเนี่ยมันมีมิติอื่นๆคุณผู้ชมไม่ว่าตอนที่เราจะเอาเนื้อหมูลงไปลวกกับน้ำก็ดีหรือว่าสิ่งที่มันมาพันรวมไปถึงน้ำจิ้มด้วยคุณผู้ชมเวลาที่รับประทานเข้าไปเรารู้สึกได้เลยว่ามันแตกต่างกับอาหารอื่นๆที่เรารับประทานทั่วๆไปจากอาหารเวียดนามเนี่ยนะครับ คุณผู้ชม นี่ถือว่าเป็นเมนูอาหารคาวนะครับที่วันนี้เราพาคุณผู้ชมมารีวิวกันที่ร้านทางลองนั่นเองซึ่งต้องบอกว่าเป็นอาหารเวียดนามที่ผมเนี่ยปลื้มมากๆอร่อยจริงๆซึ่งต้องบอกว่าคุณผู้ชมที่ชมมาตั้งแต่ช่วงแรกจนถึงตอนนี้อยากจะกินแน่นอนเลยนะครับเพราะว่าอาหารเนี่ยอร่อยแล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยด้วยความที่มันเป็นอาหารเวียดนามแบบนี้นะครับและรวมไปถึงอาหารแปลกๆที่ต้องบอกว่าอาจจะหารับประทานที่อื่นยากนะคุณผู้ชมแต่ว่าที่นี่เนี่ยมีแล้วก็อร่อยมากๆเลยก็คือสุกี้เวียดนามนั่นเองนะครับถ้าคุณผู้ชมสนใจจะมาที่นี่นะครับอยู่ที่ซอยหลังสวนสำหรับร้านทางลองที่นี่นะครับนั่งรถไฟฟ้ามาลงสถานีชิดลมก็ได้แล้วก็นั่งรถต่อเข้ามาปลายซอยนะครับซึ่งจริงๆแล้วร้านเนี่ยเปิดทุกวันคุณผู้ชมแต่เปิด2ช่วงเวลาก็คือ 11 โมงถึงบ่าย 2 ครึ่งและอีกช่วงหนึ่งก็คือจะเปิดช่วงเย็นเลยก็คือ 5 โมงจนถึง 5 ทุ่มนั่นเองนะครับคุณผู้ชมสามารถมาลิ้มลองรสชาติอร่อยๆแบบเวียดนามแบบนี้ได้ที่นี่ทางลองหลังสวนครับคุณผู้ชมวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วครับกับช่วง Don't Miss นะครับครั้งหน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปรับประทานอาหารที่ไหนรวมไปถึงมีโปรโมชั่นดีๆอะไรที่ผมจะนำมาฝากคุณผู้ชมต้องติดตามให้ได้ห้ามพลาดโดยเด็ดขาดนะฮะเพราะถ้าคุณพลาดแล้ว <laughs> พลาดเลย